นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย อาจ๋ารย์เจ้าต๋นแป๋งกัมภีร์มาลัยอันนี้ หากตั้งไว้เป๋นตี้ไหว้และสักการะปู๋จา แก่คนและเตวดาตังหลาย เปื้อหื้อหายอันตรายตางภายในและภายนอก ตกดาวเคราะห์ขันธสีมา โดยกัมภีร์อันนี้แลนา ต๋ามอรรถกถาแห่งบาท นักปราชญ์เจ้าตังหลายเปิงฮู้ ดังจักวิสัชนาไปปายหน้านี้เต๊อะ นามิตวา ผู้ข้าก็ไหว้ยังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋าน กับตังพระปริยัติธรรมดวงผาเสริฐ กับตังพระอริยสงฆ์ต๋นเลิศ ศีลใสสะอาด ต๋นปฏิบัติต๋ามรอยพระพุทธบาทศรัทธา เปื้อหื้อเกิดศรัทธาปสาทะแก่กาด แก่จาวโลกหล้าและเตวดาตังหลายแลนา อตีเต กาเล ในกาละอันล่วงป๊นไปแล้ว ยังมีพระต๋นแก้วจื้อเตปมาลัย เจ้าก็อาศัยบ้านอันนึ่งจื้อโภชนาคาม อันอยู่ในเขตตัมปนยทวีป อันเป๋นตี้อยู่แห่งแก้วเจ้าตังสามประก๋านแลนา เอกทิวสัง ยังมีในวันนึ่ง มหาเถรเจ้าเตปมาลัย ได้เสด็จกาไกลไปสู่นรก เปื้อจักไปยกฝูงเปรตปวิสิตวา เจ้าก็ไปสู่ในเขตยมพิบาลนั้นแล เมื่อพญายมหันแล้ว ก็ไหว้ต๋นแก้วเตปมาลัย แล้วจากำไปว่า ข้าแด่เจ้าต๋นบุญมาก เจ้ากูลุกจากเขตประเทศใดมานั้นจา จุมปูติปากะโต มหาเถรเจ้าเตปมาลัย ก็ขานกำไปว่าเฮาลุกจากทีปจุมปูมา ย้อนมีกำปรารถนามักใค่โผด ยังสัตว์อันต้องตุ๊กข์โต้ษในอบายแลนา ยมราชาอาหะ ตี้นั้นพญายมราชก็ยอมืออภิวาทวันตา ว่าข้าแด่พระบุญนั้นตนองอาจ อันว่ามนุษยชาติจุมปู เขายังดูกระตำบุญหรือกระตำบาปอันจา สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์นานามวลมาก กันว่าเขาต๋ายละคาบจากเมืองคน ก็ปาเอาตนไปสู่ในอบาย ก็ยังมีหลายเหลือล้น เขาก็ปรารถนาใค่หื้อป๊นจากตุ๊กข์โต้ษ ได้เสวยสุขจอยโจดเจยบาน ด้วยเตจะบุญสมภารแห่งพระเป๋นเจ้าแลนา ตี้นั้นมหาเถรเจ้าเตปมาลัย ก็เสด็จกาไกลไปสู่อบาย ก็หันสัตว์นรกหลายมวลมาก ได้ทรงยังวิบากนานา ต๋ามกรรมปามาตกแต่ง นรกแปดแห่งปูนโก ต๋ายแล้วก็ปิ๊นโตดังเก่า ไฟฟองเอาอยู่คืนวัน ปิ๊นหมอกควันนรกใหญ่ อุสุตนรกใจ๋สามาน โลหะกุมหิมารใจ๋จ้า วิตรณีไฟลุกกาปิ๊นเปลว สังคตะปิ๊นดั่งเหวไฟไหม้เดือด